อันนี้ครับก็ถังสลัดน้ำผึ้งครับอย่างที่บอกเมื่อกี้รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
เป็นอย่างนี้เองเหรอฮะ
ใช่ครับผม
แล้วขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงครับ
อ่าเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเลยครับผมว่ามีหลักการทำงานยังไงครับเดี๋ยวเชิญ
ครับ
ทีมงาน
<laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ กลับมาอีกครั้งครับ ก็หลักการก็คือเราจะเอาคอนผึ้งเนี่ยนะครับที่มีน้ำหวานอยู่เต็มแล้วครับใส่ลงในช่องก็อาศัยแรงเหวี่ยงของคนเนี่ยครับน้ำผึ้งมันก็จะสลัดหลุดออกมาจากจากคอนผึ้ง
ครับ ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็ตกลงไปที่ก้นถัง ชิมได้ครับลองดูเลยครับ
ขอชิมหน่อยนะครับ
ครับผม
อืมเขากลิ่นหอมมาก อืม
ครับผึ้งหอมแท้ๆจากธรรมชาติครับ
หอมหวานจากธรรมชาติจริงๆครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำผึ้งจากการเหวี่ยงที่เห็นเจ้าหน้าที่สาธิตให้คุณต๊อบชมไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก่อนที่จะนำน้ำผึ้งทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการแปรรูปนั้นน้ำผึ้งของที่นี่ก็จะผ่านการตรวจค่า เอช พี เพื่อหาความชื้นกันก่อนครับซึ่งเมื่อได้ความชื้นที่เป็นมาตรฐานน้ำผึ้งทั้งหมดถึงจะผ่านการตรวจครับและน้ำผึ้งถ้าผ่านการตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะถูกนำไปใส่รวมไว้ในแท้งใหญ่ภายในลายผลิตครับเพื่อสูบเข้าถังพักซึ่งน้ำผึ้งจากถังพักก็จะถูกดูดเข้าไปในขั้นตอนการบรรจุภัณฑ์ใส่ขวด จากนั้นก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการแพคเกจจิ้งเพื่อความสวยงามเท่านี้ก็เป็นอันจบทุกขั้นตอนที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยนะครับ
โอ้ นี่ใช่ไหมครับคุณโต้
ใช่ครับผม
ออกมาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้ สวยงามหรูหราดูไฮโซมากๆเลยครับ
ครับผม
นอกจากผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งสามฤดูเนี่ย ยังมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกฮะ
นอกจากน้ำผึ้งไตรฟอร่าตัวนี้แล้วนะครับผมก็ยังยังทำในส่วนของน้ำผึ้งแล้วก็เอาเกสรผึ้งเนี่ยมาแปรรูปเป็นทั้งเครื่องสำอางหรือว่าเครื่องดื่มก็ได้
ครับ อืม อืม
ก็ผมจะมีร้านจำหน่ายของผมภายใต้แบรนด์
ครับ
Forabee
ครับ
ครับผม
ในอนาคตเนี่ยคุณโต้มีการวางแผนในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไงบ้างครับ
บริษัทของผมนะก็มีฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี นะครับผมที่คอยพัฒนาสินค้าใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวนี้เทรนด์สุขภาพเนี่ยมันก็เป็นที่
ครับ ครับ กำลังนิยมมาก
ตอบรับใช่กำลังนิยมใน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 ปัจจุบันนี้ครับพยายามออกแนวคิดใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับสินค้าเพื่อสุขภาพ
ครับ แต่คือจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับ
น้ำผึ้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากผึ้งครับ
แต่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย
สุขภาพใช่ครับก็เป็นคอนเซปต์ของร้านเราของโรงงานเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่ามีหลายต่อหลายอย่างมากๆเลยที่เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงงานคุณโต้นะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อนำเป็นของขวัญของฝากได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ชมขั้นตอนการผลิตน้ำผึ้งกันไปแล้ว ตอนนี้เรามารู้เรื่องประโยชน์ของน้ำผึ้งกันบ้างครับ ซึ่งประโยชน์ในน้ำผึ้งนั้นมีมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะวิตามิน บี ซี และแร่ธาตุต่างๆ รวมไปถึงสารแอนตี้ออกซิแดนต์เช่นเดียวกับที่พบในอาหารประเภทผักใบเขียว สารอาหารทั้งหมดเหล่านี้แหละครับ ที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ บำรุงโลหิต ช่วยปรับสมดุลร่างกาย และควบคุมน้ำหนักให้ผู้รับประทานได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับ
แต่วันนี้นะฮะเราได้ทั้งชมพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผึ้งได้ไปสัมผัสกับผึ้งตัวเป็นๆตัวจริงๆได้เห็นขบวนการเป็นลายผลิต ของน้ำผึ้งที่น่าสนใจมากๆแล้วตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในบริเวณช็อปนะฮะซึ่งอย่างที่คุณโตบอกจริงๆว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผึ้งเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับคุณโตคิดว่าอะไรที่ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของผลิตภัณฑ์ของเราครับ
ครับ ผมจะพยายามเน้นในส่วนของการแปรรูปนะครับก็คือผลิตภัณฑ์หลักๆเลยที่สามารถทำออกมาจำหน่ายได้เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำผึ้งนมผึ้ง
ครับ น้ำผึ้งนมผึ้ง
ครับแล้วก็เกสรผึ้ง
ครับ
ทีมงานของผมเนี่ยก็จะพยายามคิดค้นแล้วก็พัฒนาโดยเอาผลิตภัณฑ์หลักๆสามอย่างเนี่ยเอาไปแปรรูปออกมาเป็นสินค้าในหมวดหมู่อื่นๆอย่างเช่นในหมวดหมู่ของเวชสำอางนะครับพวกเครื่องสำอางนะครับแล้วก็พวกอาหารเสริม
อื ม ครับ อืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องดื่ม
อืม
นี่ครับแล้วก็ผมก็จะพยายามเน้นในส่วนของดีไซน์ในของแพคเกจจิ้งให้มันโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากสินค้าอื่นๆทั่วไป
กลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครบ้างครับ
กลุ่มเป้าหมายผมก็พยายามเน้นในส่วนของคนที่รักสุขภาพทั่วไปโดยผมจะพยายามเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าที่รักสุขภาพเหล่านั้น
ครับผม
แทนที่จะบริโภคน้ำตาลเนี่ยก็หันมาบริโภค
ครับ
ความหวานจากน้ำผึ้ง
อืมอืมอืม
ครับ
ในส่วนการส่งออกล่ะครับเรามีการส่งออกมากน้อยขนาดไหน
สัดส่วนส่งออกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมส่งออกใช่ครับผม
ก็เยอะนะเกินครึ่ง
ตลาดหลักๆเลยก็อย่างอย่างตะวันออกกลางเนี่ยครับผมก็มีส่งออกเยอะ
ครับ อ๋อ
ครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเอาไปทำเป็นส่วนผสมในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยครับผมก็มีส่งเป็นเบล
อื ม
อ่านี่จะไปยังประเทศแถบยุโรป
ครับ
ก็เยอะเหมือนกัน
ในอนาคตเนี่ยคุณโต้จะเพิ่มยอดขายหรือกระตุ้นยอดขายยังไงบ้างฮะ
แนวทางที่ที่ผมวางไว้เนี่ยครับก็นอกจากจะเพิ่มสินค้าใหม่ๆนะครับผมก็ยังมีมีแนวคิดว่าอ่ะในปีหน้าหรือว่าปีถัดๆไปผมก็อยากจะไปเจาะตลาดในส่วนของกรุงเทพดูเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็อาศัยการการออกงานฟู้ดแฟร์งานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็พยายามร่วมกิจกรรมอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ในช่วงสุดท้ายอยากให้คุณโต้เนี่ยช่วยฝากไปถึงทั้งในส่วนของเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงผึ้งรวมถึงนักธุรกิจนะฮะที่เขาอาจจะทำธุรกิจในรูปแบบนี้หรือว่าแบบที่ใกล้เคียงกันจะทำยังไงครับให้เขาสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของเขาเองเนี่ยแล้วก็ทำให้ติดตลาดเหมือนแบรนด์ของเราบ้าง
ครับ อ่า อย่างเท่าที่ผมทำมาเนี่ยครับคนไทยเนี่ยครับมักจะติดภาพน้ำผึ้งก็คือเป็นเป็นขวดที่เอาไว้หาบเร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ ใช่ก็จะเป็นขวดแบบขวดแก้วเหมือนขวดอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งมันทำให้ดูไม่ค่อยมีมูลค่าอะไรเงี้ยครับสิ่งที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าได้นะก็น่าจะเป็นในส่วนของการออกแบบบรรจุภัณฑ์
อืม อื
อ่าให้มันดูดูใหม่แล้วก็แปลกตาใช่
ม ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ฉีกแนวไปจากไอ้ขวดที่มันเป็นขวดแก้วอะไรเงี้ยนะครับครับนอกจากนั้นก็พยายามหาสินค้าที่สร้างมูลค่าเพิ่มมีผลิตภัณฑ์อื่นที่มันดึงดูด
ครับครับได้ อื
หาความสนใจของของผู้บริโภคได้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าเพิ่มยอดขายให้กับตัวเจ้าของธุรกิจเองได้
ม ครับผม
ครับ
ในวันนี้นะครับตอบแล้วก็รายการเกษตรติดแบรนด์ต้องขอบคุณคุณโต้
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณ Forabee มากๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
ดีครับขอบคุณครับ
อร่อยค่ะสะอาดแล้วก็ไม่มีส่วนผสมเหมือนแบบข้างนอกที่เราซื้ออะค่ะน้ำผึ้งร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ
ที่นี่เรามั่นใจได้เลยว่าที่นี่มีสินค้ามีคุณภาพดี ราคาก็ซื้อได้ฝากเพื่อนได้
คือผมดูลักษณะบรรจุภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยคุณดูเขาดูมีมาตรฐานครับแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่เราเคยเห็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
ผลิตภัณฑ์จากผึ้งที่เราเคยคุ้นเคยกันแต่แบบเดิมๆนะครับพอคุณโต้ใส่ไอเดียเข้าไปนะครับแตกลายให้ออกมาหลากหลายรูปแบบรวมถึงความใส่ใจในเรื่องบรรจุภัณฑ์รายการเกษตรติดแบรนด์ต้องขอยกนิ้วให้แบบนี้เลยครับสัปดาห์หน้านะครับต๊อบแล้วก็รายการเกษตรติดแบรนด์จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตทางการเกษตรในรูปแบบไหนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเจอกันทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ เก้าโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีวันนี้ต๊อบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ